ตรเด้อจ้า อากาศหนาวหนาวพี่น้อง เมืองอุบลหนาวคักหนาวแน่ บ้านพี่น้องเป็นจั่งใดแน่จ้า หนาวบ่ อากาศหนาวแบบนี้ อากาศเย็นแบบนี้ รักษาสุขภาพเจ้าของแหน่เด้อจ้า มื้อนี้หมอลำสิพาพี่น้องมาอบสมุนไพรจ้า โดยใช้หม้อดิน ในการอบสมุนไพร เพื่อปรับความสมดุลของร่างกาย ผู้ที่มีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูง เส้นเอ็นยึด เส้นจัง มือจัง กำเข้าก็บ่ได้ กำออก แบออกก็บ่ได้ จั่งซี้นะจ้ะ มื้อนี้หมอลำก็เลยสิพาพี่น้องมาอบสมุนไพร มื้อนี้อากาศมันเย็นแฮงเด้อจ้ะพี่น้อง อากาศลดลง โดดลงแบบ โดดแบบแฮงเลยแหละ หมอลำก็เลยสิพาพี่น้องมาอบสมุนไพรจ้ะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราเอามาอบ อุปกรณ์ข้างในเนาะจ้า สมุนไพรที่อยู่ข้างในก็จะมีว่านสาวหลง เนี่ย เป็นม้วนหมู่นี้นะจ้ะ สมุนไพรที่มีอยู่ในนี้เนาะ อันนี้เป็นไพลที่เราตากแห้งแล้วจ้ะนี่ เป็นว่านไฟจ้ะพี่น้อง เป็นว่านไฟที่ตากแห้งแล้ว อันนี้ก็จะเป็นใบเป้าใบหนาดจ้ะ ก็สิมีตะไคร้หอม มะกรูด แล้วก็จะมีเตยหอม ขมิ้นชัน ว่านสาวหลง แล้วก็เป็นไอ้พลับพลึงบ่ เขาเอิ้นว่านซนนะจ๊ะพี่น้องนี่ คือเราผ่านกระบวนการในการอบ ตากแห้งแล้วเรียบร้อยจ้ะ เราก็สิมาเอาใส่ผ้าขาว มัดแล้วก็สิมารวมกันอยู่ในหม้อนี่จ้ะพี่น้องนี่ แล้วก็ต้มจ้ะ ต้มเพื่อเอากลิ่นเอาอายเพิ่น ปกติแล้วเราสิใช้ฝาหม้อดินในการปิด จะใช้หม้อดิน ฝาหม้อดินในการปิด แต่วันนี้หมอลำไม่ได้เอาฝาปิด เราสิใช้หยัง เราสิเอาหม้อสแตนเลสนี่ค่ะ ปิดข้างบน เพราะว่าเราต้องการเอาความร้อน เอาไอน้ำ เอาความร้อนจากตัวนี้ เพื่อเราสิได้เอามากินจ้ะพี่น้อง ตอนอบ ขั้นตอนการและวิธีอบ เราก็ชโลมเจ้าของซะก่อน ถ้าหม้อมันเดือดเต็มที่แล้วจั่งซี้เนาะจ้ะ เราก็ชโลมแขนขาเรา เตรียมอุปกรณ์ในการอบ มื้อนี้หมอลำสิพาอบแบบง่าย อบแบบง่ายๆ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมาย ไม่ได้มีตู้อบ ไม่ได้มีอะไรเลย ขอแค่เรามีเตา มีเตา มีถ่าน แล้วก็มีหม้อดิน มีหม้อสแตนเลส มีน้ำ แค่นี้เอง บ่ได้มีหยังมากมายนะคะ เดี๋ยวหมอลำสิเปิดให้เบิ่งว่าข้างในมีหยังแหน่เนาะ ทีนี้ข้างในนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ นี่จ้ะ เป็นสมุนไพรที่เฮากระทำการห่อผ้าขาวแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวสิยกให้เบิ่งจ้ะ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สมุนไพรทั้งเบิดสิถูกรวมอยู่ในนี้ แล้วเฮาก็สิปิดฝาไว้จ้ะพี่น้อง ปิดฝาไว้นะคะ อุ้ย ฮ้อน ฮ้อน ก็จะปิดฝาไว้จ้ะ น้ำตัวนี้เฮาสิเอามากินจ้ะพี่น้อง เนี่ย น้ำตัวนี้เฮาก็จะมากิน ถ้าเฮาต้องการอยากกินน้ำเตยหอมนะคะ เฮาก็จะเอาเตยหอมที่เฮาตากแห้งแล้วนะคะ มาลง แล้วก็จะเป็นน้ำสมุนไพรให้เฮาอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเตยหอมนี่จ้ะ ตัวนี้ให้เบิ่งเตยหอมนะคะ นี่เป็นเตยหอมที่เฮาตากแล้วเรียบร้อยค่ะ เอามาลงต้มในนี้บาดนี้ เอามาลงต้มเพื่อว่าเฮาสิได้กินน้ำเตยหอมจ้ะ กินน้ำเตยหอมตอนที่เฮากำลังอบสมุนไพรเนาะจ้ะ นี่เฮาก็ต้มแบบนี้จ้ะ มันสิได้กลิ่นหอม กลิ่นหอมของเตยหอม เตยหอมนี่สรรพคุณทางยาเพิ่นมีหลายอย่างเด้จ้ะ และเป็นยาบำรุงหัวใจได้นำพร้อมเด้จ้ะพี่น้องเนี่ย วิธีการอบก็ง่ายๆ จ้ะ ขอแค่เรามีเตา มีถ่าน แล้วก็มีหม้อดิน มีหม้อสแตนเลส มีน้ำ แค่นี้เองจ้ะ เดี๋ยวหมอลำสิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อจ้ะว่าเฮาต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่นะคะ ในการอบสมุนไพรเนาะค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการอบเด้อจ้ะ วิธีการอบเด้อบัดนี้ เดี๋ยวหมอลำสิพาอบค่ะ อ้าว เอาเก้าอี้จ้ะพี่น้อง พี่น้องบ้าน หาเก้าอี้สักตัวหนึ่ง หาเก้าอี้สักตัวหนึ่งมาวางค่ะ มาวาง เฮาก็เตรียมเลยบัดนี้ เตรียมในการอบจ้ะ เฮาก็ชโลมแขนขาเจ้าของด้วยน้ำก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะบ่ได้แห้งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าห่มธรรมดานะคะ ผ้าห่มธรรมดาไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรมากมาย ตอนนี้น้ำเราเดือดเต็มที่แล้วนะคะ ถ้าเป็นไปได้ ใส่กระโจมอก ใส่ผ้าซิ่นนะคะ ใส่ผ้าซิ่น แต่มื้อนี้หมอลำบ่ได้ใส่ผ้าซิ่นนะคะ ไม่ได้ใส่ผ้าซิ่น เราจะนุ่งแบบธรรมดา เพราะว่าวันนี้อากาศหนาวมากนะคะ อากาศหนาวแฮง ชโลมผิวเราให้ชุ่มไปด้วยน้ำก่อน เฮาชโลมผิวเฮาให้ชุ่มก่อนค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นแล้ว เพราะเฮาสิเบิ่งทิศทางของลมว่ามันมาฝั่งใด นั่งลัดฝั่งนั้นเลยจ้ะ เนี่ย สังเกตโดยวิธีการว่าอายของน้ำมันสิมาฝั่งทางนี้นะจ๊ะ เนี่ย ตอนนี้เตยหอมก็เริ่มหอมแล้ว เดี๋ยวเฮาเอาแก้วน้ำมากินน้ำก่อนจ้ะ มากินน้ำเพื่อสร้างความอบอุ่นให้ร่างกายก่อนนะจ๊ะ แป๊บหนึ่ง ทีนี้น้ำในนี้เราก็พร้อมที่จะกินได้แล้วนะคะ น้ำในนี้พร้อมที่จะกินได้ เพราะว่ามันเป็นน้ำเตยหอมนะคะ น้ำในนี้เป็นน้ำเตยหอมแล้วนะคะ กินน้ำเพิ่มความ ปรับความสมดุลของร่างกายก่อนจ้ะ โอ้ หอม หอมเตยหอม ปรับความสมดุลให้กับร่างกายก่อน ก่อนที่เราจะทำการในการอบ ตัวนี้สมุนไพรเราจะมีทั้งหมดเก้าอย่างนะคะ สมุนไพรในนี้จะมีทั้งหมดเก้าอย่างเด้อจ้ะ เราสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายเราเสร็จปุ๊บ บัดนี้ สร้างความอบอุ่นให้ร่างกายเราแล้วนะคะ ข้างนอกก็พร้อม ข้างในก็พร้อม คือเรากินน้ำอุ่นเข้าไปก่อน กินน้ำอุ่นไปก่อน เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นเกษตรกร ผู้ที่ก้มๆ เงยๆ แขนขาบ่มีแรงนะคะ มือจัง เป็นมึนชานำปลายมือปลายเท้าจั่งซี้นะคะ เป็นมึนเป็นชาในช่วงหน้าหนาว นิ้วมือเฮา มือเฮาจะล็อกนะคะ มันจะเป็นมึนเป็นชา เป็นเหมือนลักษณะแบบเลือดไหลเวียนไม่ดีจั่งซี้นะคะ เพราะว่าสมุนไพรทั้งหมดเก้าตัวในนี้น่ะ มันสิเฮ็ดให้การไหลเวียนของเลือดเฮาดีนะคะ เอาต่อไป ขั้นตอนการวิธีการอบนะคะ เราก็จะหาผ้ามา เอาผ้ามาเด้อ บัดนี้เด้อนะคะ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ ไม่ได้ทำตู้อบ ไม่ได้ทำตู้อบสมุนไพร แต่เราจะอบแบบวิธีทางธรรมชาติแบบง่ายๆ วิธีแบบง่ายๆ จ้ะพี่น้อง บ่ต้องไปหาตู้อบให้มันยากนะคะ เอาแค่นี้เองนะคะ เฮากะเอาส้นผ้าฝั่งหนึ่งนะ ส้นผ้าฝั่งหนึ่ง พร้อมแล้วเนาะนะคะ พร้อมแล้วในการอบค่ะ เฮาก็เอาส้นผ้าข้างหนึ่งเปิดเลยจ้ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ ก้มใส่เลยจ้ะพี่น้อง ก้มใส่แบบนี้เลยค่ะ กลิ่นหอมของน้ำมันระเหย เป็นของไอ้ผิวมะกรูด มันจะเฮ็ดให้เฮาผ่อนคลาย กลิ่นของเตยหอม กลิ่นของตะไคร้หอม ใบเป้า ใบหนาด ม่วนนี่ก็เป็นยาบำรุงหัวใจคือกันนะคะ มีสมุนไพรอยู่นี่ทั้งหมดเก้าชนิด บ่ว่าจะเป็นทางด้านว่านไฟ หรือภาษากลางเรียกว่าไพลนะคะ แล้วก็ว่านชน ภาษาอีสานเอิ้นว่านชน ภาษาภาคกลางเรียกว่าพลับพลึง เขาจะมีสมุนไพรในการปรับความสมดุลของร่างกาย พลับพลึงนี่แก้ฟกช้ำ แก้ฟกช้ำนะคะ แก้ปวดเมื่อยนะคะ สมุนไพรหลายๆ ตัวอยู่ในนี้นะ เฮ็ดให้เฮาสดชื่น เฮ็ดให้เฮาผ่อนคลายจ้ะพี่น้อง อบแบบง่ายจ้ะ อบแบบง่ายๆ แต่ว่าได้ผลจริงนะคะ ได้ผลจริง อากาศหนาวๆ เขาเอิ้นว่าชาตามปลายมือปลายเท้า มันจัง ภาษาอีสานเอิ้นว่ามันจัง คันภาษาภาคกลางเขาเอิ้นว่าเส้นเอ็นมันยึด มันยึด มันบ่เหยียดนะคะ ถ้ามาอบแบบนี้นั่น มันสามารถช่วยให้เรานอนหลับ มันผ่อนคลาย เวลานอนเฮาก็นอนหลับนอนสบายจั่งซี้นะจ้ะ อบสมุนไพรแบบนี้ ถ้ามันร้อนบาดนี้ ถ้าในกรณีว่ามันร้อนเกินไป เฮาก็เอาฝา เอาหาหยังปิดไว้ก่อนค่ะ เนี่ย ตัวนี้ปิดไว้ก่อนเลย กึ๊บ บาดนี้ ปิดไว้ก่อนจ้า ปิดไว้ก่อน แล้วก็มากินน้ำใหม่นะ มากินน้ำซะก่อน เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดเวียนไปจั่งซี้เรื่อยๆ จ้ะ มันผ่อนคลายเด้จ้ะพี่น้อง มันดีกว่าที่ว่าเฮาบ่อบนะจ้ะ เพราะว่าสมุนไพรในนี้มันมีหลายโต มันก็ช่วยให้เฮากระปรี้กระเปร่า การหายใจ แบบลักษณะผู้ที่แพ้อากาศจั่งซี้นะจ๊ะ ผู้ที่แพ้อากาศ เดี๋ยวก็กลับร้อน เดี๋ยวก็กลับหนาว ถ้าเฮามาอบแบบนี้นั่น ความสมดุลของร่างกายเฮามันก็จะเกิดขึ้น มันก็สิผ่อนคลายนะจ๊ะ กินน้ำร้อนไปนำ อบไปนำ ถ้าเฮาบ่ได้มีสถานที่ในการอบ แนะนำให้อบหม้อดินแบบนี้มันจะง่าย แล้วก็สะดวกนำ แล้วก็เหมาะสำหรับพี่น้องผู้ที่เกษตรกรผู้ที่แม่บ้านนะคะ แม่บ้าน ผู้เฮ็ดไร่ไถนายามมื้อเช้าเนาะ คนอีสานเฮาก็สินึ่งข้าว ลุกขึ้นนึ่งข้าวยามมื้อเช้า หม้อนึ่งข้าวเฮาก็ยังร้อนๆ จั่งซี้นะจ๊ะ พอหม้อนึ่งข้าวเฮายังร้อนๆ อยู่ เฮาก็เอาสมุนไพรตัวนี้นั่นลงเลย เวลาที่เฮาสีข้าวส่ายข้าวแล้วนะ เอาสมุนไพรตัวนี้ลงเลย เฮาก็มาอบ ก็สิเฮ็ดให้ผิวหน้าเฮามันตึง ผิวหน้าเฮามันชุ่มชื้น มันบ่แห้งบ่เหี่ยว ฮอยตีนกาก็สิบ่มีจั่งซี้นะจ๊ะ กินน้ำอุ่นลงไปนำ มันลดตีนกา อุ้ยหอม สมุนไพรหอมมากค่ะ หอมมาก เมืองอุบลหนาวแฮงจ้ะพี่น้อง หนาวหนาว อบสมุนไพร <laughs> อบสมุนไพร ร้อนอยู่นะคะ มีแฮง มีแฮง อบสมุนไพรแบบนี้มีแฮงเด้อจ้ะพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่ง หาสมุนไพรที่มีอยู่ในฮั้วในสวนเฮานั่นล่ะ มาอบเบิ่งจ้ะ เตยหอมก็ได้ หว่านไฟ หรือจะเป็นตะไคร้หอมจั่งซี้นะจ้ะ ถ้ามีว่านสาวหลงเฮาก็ใส่เข้าไปนำ มันก็สิรู้สึกว่ามีอาการผ่อนคลาย มีแฮงเด้พี่น้อง มีแฮง มีแฮง ลองๆ เฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า ผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูง เป็นร้อนวูบๆ วาบๆ เป็นมือจัง มือจัง ขาจัง เส้นเอ็นยึดจั่งซี้นะจ้ะ มันผ่อนคลายอีหลี แล้วก็เป็น พี่น้องเป็นบ่ เป็นแบบหนักงอนต่อหั้นน่ะนะ ภาษากลางเขาเอิ้นว่า ปวดท้ายทอย ในกรณีปวดท้ายทอย ปวดหัว คันบ้านเฮาเอิ้นว่าปวดงอนต่อนะคะ เมืองอุบลเขาเอิ้นว่า ภาษาอีสานเอิ้นว่าปวดงอนต่อ แต่คันภาษาภาคกลางเขาเรียกว่าปวดท้ายทอย ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้มันก็ลดอาการปวดลงไปได้หลายเติบอยู่เด้ ลองๆ เฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง หมอลำขออนุญาตอบซะก่อนจ้ะ อบสมุนไพรซะก่อน ไปลำมาเมื่อคืนนี่นอนดึก นอนดึกก็เป็นตาสีมัวๆ ก็มาอบสมุนไพรเพื่อให้การพักผ่อนเฮา มันคือมันนอนหลับดีนะจ๊ะ นอนหลับสนิทจั่งซี้นะจ๊ะพี่น้อง บ่แม่นว่าหลับๆ ตื่นๆ หลับๆ ตื่นๆ ถ้ามาอบแบบนี้แล้วมันสินอนแซ่บแซ่บ นอนแซ่บอีหลีจ้ะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาดูไลฟ์นะคะ ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวเอาไว้ไลฟ์หน้านะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ที่มีประโยชน์ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้หมอลำทำเกษตรแหน่เด้อจ้ะ เดี๋ยวไว้ไลฟ์หน้าจั่งค่อยพ้อกันนะคะ ไลฟ์นี้ขออนุญาตอบสมุนไพรก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า